ศึกชิงนัก เออคนเฝ้าสุสานโอ้โหฉายแล้วฮะตอนนี้ทุกโรงภาพยนตร์โอ้โดนยิงไปแล้วโอ้โหเกชาลูกสงสารว่ะโอ้โหเกชากูโอ้ อันยอง เห็นคอยบอเออวันนี้บ่มีอย่างดอก มาเล่นมาเล่นให้ดูซื่อๆเออ <laughs> ซื้อ skin มาแล้วมันก็ต้องเล่นให้คุ้มใช่ไหมทุกคนเออโหอุตส่าห์ซื้อไปเนาะเออก็ต้องเล่นให้คุ้มสักหน่อยไหมล่ะก็เลยกะว่าวันนี้จะพาเออน้องนักบวชหญิงของเรามาจูรุยในโหมดแปดวีสองกันนั่นเองถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดู gameplay กันเลยดีกว่า Let's go ให้ยัดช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 ัด <laughs> สวยเออสวยอุ้ยเครื่องใกล้ๆปั่นเครื่องตรงนี้ดีกว่า เอาฮะมามาปั่นอู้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 ตายอู้ตาย เอออะไรนะ เกจากับแมรี่เหมือนจะเดินตรงมาทางนี้ด้วยนะประเด็นเฮ้ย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  เอาจะไงดีเอ้าหวัดดีลูก้ายังไงดีเราสองคน เราจะไปจากตรงนี้ไหม เรารอดูก่อนว่าเขาจะไปทางไหนอุ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาอยู่ตรงนั้นเขาอยู่ตรงนั้นเขาไล่กันอยู่เขาไล่กันอยู่ทุกคนโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาปั่นเครื่องนี้ดีกว่ามา <laughs> ปล่อยให้เขาไล่กันไปดีกว่าแต่ว่าเออปั่นคนเดียวมันเหงาจังเลยนะ แล้วมันก็อุ้ยอุ้ยตายอุ้ยตายยังไงดีโอ้โหโอ้โหขอให้โชคดีนะจ๊ะใครน่ะคนสวนใช่ไหมขอให้โชคดีนะจ๊ะฉันไปแล้วฉันไปแล้วเออข้างหน้ามีคนปั่นแน่นอนไปดีกว่าไปปั่นข้างหน้าดีกว่าเพื่อนฮัลโหล อันยองขอปั่นด้วยขอปั่นด้วยตรงนั้นมันน่ากลัวเกินไปโอเคสวย แล้วก็เออเขาส่งไปเครื่องไหนวะนะ น่าจะเครื่องตรงสุสานโอ้โหเขายังไล่กันอยู่เลย สู้ๆนะคนสวนคนนั้นนะตรงนั้นมันน่ากลัวเกินไปฉันทำใจไม่ได้โอเคเดี๋ยวเราปั่นเครื่องนี้โอ้โหล้มไปแล้วล้มไปแล้วฮะจังหวะนี้มันน่ากลัวจริงๆเลยทุกคนเป็นตาย่านเด้อ โอเคเครื่องนี้ใกล้เสร็จมา เอาให้เสร็จเลยเอาให้เสร็จเลย เออมาแล้วก็เครื่องข้างหน้าใช่ไหม โอเคบอกเลยจะปั่นปั่นปั่นสุดแรงเกิดเฮ้ยหวัดดีเพื่อนเฮ้ยเกมนี้คนปั่นเยอะนะเนี่ยว่าไป เฮ้ยเดี๋ยวเราวางวาร์ปไว้ก่อนดีกว่าหัวใจเต้นผิดปกตินะเนี่ยเหมือนมีคนอุ้ยหวัดดีจ้าไม่เป็นไรหน้าด้าน <laughs> หน้าด้านปั่นต่อบอกเลยฉันหน้าด้านอุ้ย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 ไม่โดน what อ้าวไม่เอ้าเอ้าเอ้าไม่โดนอะไรครับเนี่ยเฮ้ยเอาว่าว่าไงเจจะเออเอาไงโอ้โหก็ขอปั่นหน่อยได้ไหมเล่าไปไปไล่คนอื่นต่อนู่นสูไปไล่คนอื่นต่อเธอโอเคถ้าไปเราก็จะปั่นเครื่องนี้ต้องเอาให้ได้บอกเลยบอกเลยต้องเอาให้ได้เอ้ยเพื่อนฮิวเราหน่อยสิ เอาเอา เฮ้ย ฮิวค่อยเน่เอาหวัดดีหวัดดีป๊อกแป๊กเอาเอ้ยฮิวอย่างงี้ได้เหรอได้เหรอถามจริงได้เหรอว้าย <laughs> ได้เหรอโอ้โห คนเยอะมากเลยตรงเนี้ยถามจริงถามจริงเอาเอาแม่แม่ยังไงแม่ไงอ๋อโอเคแม่กลับไปไล่คนเดิมก็ปั่นต่อเลยสิครับ <laughs> ความหน้าด้านแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เฮ้ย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 แม่เขาจะมาแม่เขาจะมาไปแล้ว โอ้ยแม่แม่อ้าวหวัดดีหวัดดีเพื่อนหวัดดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่ใช่สิมันต้องไม่ใช่แบบนี้สิแม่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 ใจเย็นแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ต้องไม่ใช่แบบนี้สิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสูสูสูไปแล้วคนอื่นเถอะไปแล้วคนอื่นเถอะเอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจใจเย็นใจเย็นใจเย็นขอร้องละขอร้องละทำไมไม่เอาคนนั้นล่ะเดี๋ยวป๊อกแป๊กล่ะเอ้า เอ้า เงาเลยเงาเลยจริงจริงจริงโอ้โหโอ้โหแดงเถือกแดงเถือกมันจะไกลวางวับเอ้ยตรงนี้วางวับไม่ได้เหรอเอ้าเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหวาร์ปสั้นขนาดนี้ไม่ต้องอืไม่ต้องวางก็ได้แหละโอ้โหขอร้องละเออจะไงอุ้ยส่วนวาร์ปไม่ทันโอ้โหถ้าจะตามติดขนาดนี้นะ เออเอาตีไปแล้วเอา ตามมาเปล่าเฮ้ยหรือว่าจะรอดรอดฉันรอดเอาเขาไปตีใครน่ะไม่รู้ เพื่อนใคร สู สู หิวข่อยนี่เฮ้ยสูสู หิวข่อยเออขอบคุณหลายๆเด้อ มองนั่นเป็นใต้ย่านเด้อสูอย่าไปเด้อโอ้โหเขามาแล้วว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันหนูรวมพลังผู้ล่าน่าจัวเป็นตาย่านไปแล้วใครอยากอยู่ก็อยู่ฉันบออยู่แล้วเด้อโอเคเดี๋ยวเราไปซื้อเออซื้อของก่อนดีกว่ามา ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องซื้อของซื้อน้ำยาวิ่งไวดีกว่าทุกคนเราจะได้วิ่งทันเฮ้ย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 เพื่อนอย่าลากมาตรงนี้เด้อเดี๋ยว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 แล้วก็น้ำหอมโอเคน้ำหอมช่วยชีวิตเฮ้ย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  เป็นตาย่านเป็นตาย่านตรงนั้นน่ะไปแล้วฉันไปหาเครื่องปั่นดีกว่าวะเออ ว่าแต่เครื่องมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูเครื่องเก่าก่อนดีกว่าว่าเขาไอ้นี่จุดไปหรือยังมา เครื่องตรงเออสุสานใช่ไหม สุสานใช่ไหมโอเคติดแล้วงั้นก็เครื่องกลางแมปกลางแมปเพื่อนคอยมาซอยแล้วเพื่อนเฮ้ยเพื่อนมาเอาเอาเอา จุดต่อหน้าเลยเอ้ยอยู่ซื่อๆเดี๋ยวค่อยหิวให้ เอ้ยเออโอเค มาเดี๋ยวพี่จะรักษาให้น้องเองนะจ๊ะน้องลูก้าจัง น้องลูก้าจัง กูสื่อเอ็ดกากูบอกแม่นลูก้าจัง แล้วก็เครื่องเหลืออีกสามเครื่องโอเคสวยมาเราต้องออกไปด้วยกันแล้วแหละจังหวะเนี้ยยังไม่มีคนตายเลยว่าเอาเรื่องว่ะเอาว่ะทุกคนเฮ้ยตอนนี้มันสุดยอดมาก ก็เอาวะดี เออไปไหนดีอะเครื่องอยู่ตรงไหนวะเอ๊ะอะไรอะเอ้ยเพื่อนซื้อปืนให้เราเหรอเอ้ยขอบคุณนะงั้นเดี๋ยวเราเอาปืนไปแอบก่อน <laughs> เอ้ยไม่ใช่สิเดี๋ยวเราเอาน้ำหอมไปแอบเออเอาวางไว้ตรงนี้เออ <laughs> ขี้งกว่ะเออเอ้ยเครื่องตรงนี้ใช่ไหมเพื่อนเรามาช่วยปั่นแล้วนะเพื่อนหวัดดีฮะอ้าวขอร้องละขอปั่นด้วยได้ไหมขอปั่นด้วยได้ไหม ขอปั่นด้วยได้ไหมอ่าขอปั่นด้วยเออ <laughs> ขอบคุณนะจอยโอ้โห จอยถึงขั้นแบบ
ไปก็ได้
มาเครื่องเหลืออีกสองเครื่องเอ้ยอีกสามเครื่องสิเอ้ยสู้ๆนะเพื่อนอึบอึบไว้เรารีบปั่นให้อยู่เอ้ยมือของฉันเนี่ยสั่นงี้งี้งี้เลยล่ะใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วเพื่อนอ้าวเดี๋ยวนะอ้าวซอยแน่ลูก้าโดนรถไฟชน <laughs> อะไรเอ้าเดี๋ยวนะเอ้าโอ้โหนี่ก็มาแย่งกันปั่นเกิน <laughs> อะไรครับเนี่ยอีกเครื่องนึงก็ไม่ช่วยกันปั่นก็ได้เอ้ยอีกเครื่องนึงว่ะเอาว่ะเหลือเครื่องนึงเอ้ยใครโดนไล่อยู่น่ะเฮ้ยหวัดดี เอ้ยใครวะเฮ้ยเกชาไล่ใครอยู่ไล่ใครน่ะอุ้ยตีไปแล้วว่ะเฮ้ยไล่ใครขอดูหน่อย <laughs> เดี๋ยวนะแล้วเราจะดูกันตรงนี้จริงๆเหรอเอาไล่บอกแป๊กว่ะสู้ๆนะบอกแป๊กเอาจังหวะนี้ฮะเอ้ยเราระวังวับไว้ให้เออ จังไงเออตีไปเลยสิครับ เอาหวัดดีเกชาเอ้า ขอร้องล่ะไปไล่คนอื่นก็ได้นะโอ้โหมาแวะฉันทำไมเนี่ยพับเลยพับไม้พับไม้พับไม้เอาเพื่อนไม่พับเพื่อนไม่พับเอ้ยไปเปล่าไปเปล่ายังไงจังไงยืนมองมา <laughs> ยืนมองหน้าจังไงเกชาจังไงเอ้ยเขาไปแล้วว่ะ ไปยังไปยังไปแล้วใช่ไหมอ้าวเอายังไม่ไปเหรอ ไปสิแม่แม่ไปก็ได้เด้อเอ้ยเดี๋ยวขอร้องล่ะอ่ะขอโทษได้ไหมล่ะขอโทษได้ไหมล่ะไม่ได้ตั้งใจ เอ้ยคอยแลกแม่มาระวังแม่มาแม่มาขอโทษอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีการแวะว่าเกชาคนนี้มันหลายใจหลายใจหลายใจโอ้โห โอ้โหตามติดตูดขนาดนี้ตามติดตูดขนาดนี้อันนี้เฮ้ยโอ้โหโอ้โหอ้าวเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่หลง <laughs> แม่เกชาหลงขอร้องขอร้องละไปแล้วครับจังหวะนี้เฮ้ยตามมาเปล่าเอ้ยป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กระวังแม่เอาเอา เอา ขึ้นไปเฮ็ดอย่างข้างบนนั่นน่ะเอา ขึ้นไปเฮ็ดอย่างข้างเทิงนั่นน่ะเอาเขาหาเราไม่เจอเว้ยเฮ้ยเขาหาเราไม่เจอจริงแบบหายตัวหายตัวไปแล้วมันอยู่ตรงนี้มันหายไปไหนเครื่องใกล้เสร็จแล้วโอเครอรอรอหน้าประตูดีกว่า เออเฮ้อไม่มีอะไรทำเลยหรอปืนก็ยังไม่ได้จ่ายเลยจังไงดีปืนก็ไปขโมยเขามาประเด็นเออว่าแต่น้ำหอมเรายังอยู่ปะวะ น้ำหอมเราอะเดี๋ยวเรากลับไปดูน้ำหอมเราดิยังอยู่หรือเปล่า มีคนเอาไปหรือยังน่ะน้ำหอมตรงนั้นน่ะฉันอุตส่าห์เอาไปซ่อนไว้เลยนะเฮ้ยน้ำหอมยังอยู่หรือเปล่าไหน เฮ้ยไหนเฮ้ยยังอยู่อ่ะเอาอ่ะเอาเครื่องตุดแล้วเออตุดว่ะจุดแล้ว เอาเออไปไหนดีอ่ะเอาหวัดดีเพื่อนหวัดดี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 อันยองฮาเซโย <laughs> เพื่อนมีการอีโมดใส่ด้วยประเด็น เฮ้ยประตูนี้ประตูนี้มีคนเปิดอะเปล่า เอ้ยทำอะไรกันน่ะเฮ้ย เดี๋ยวนะโอ้โหถ้าเข็มจะเยอะขนาดนี้นะขอร้องละโอ้โหอุ้ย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  นั่นมันเกิดการฆาตกรรมกันเกิดขึ้นทุกคนทุกคนโอ้โหสองนัดแล้วสองนัดแล้วเกชาเกชานั่งแหกไปแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหเป็นตาย่านตอนเนี้ยเอาจริงปะกลัวเซอร์ยิ่งกว่ากลัวฮันอีกโอ้โหเซอร์แต่ละคนคือน่ากลัวมากท้ายเกมเนี่ย ปืนเนี่ยโอ้โหทุกคนคือแบบตามจริงเราก็มีปืนนะแต่เราเอาไงดีอะ อืมเอ้าเดี๋ยวนะเอ้า แมรี่ เอ้า แมรี่เขาออกไปตั้งแต่ตอนไหนอะเดี๋ยวนะ จริงปะเนี่ย แมรี่ออกเหรอ เราลองขอไปดูได้ไหม ขอไปดูได้ไหม ขอไปดูได้ไหมมารี่ เอาออกจริงว่ะ เฮ้ย ออกไปตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย โอ้โห skin ก็สวย โถเอ้ย ไม่สนุกเลย สงสารเกชา โหเขายังไล่กันอยู่เลยตรงนั้น <laughs> เกชาคือสู้ไม่ถอยมากอะทุกคน อุ้ยแต่ฉากนี้สวยอะอุ้ย สวยจริง โอ้โห สวยจริง โอ้โห เหมือนแม่ค้ากับลูกค้าเลย เอ้ย เดี๋ยวนะ ถ้าเราวาง warp อะเขาจะดูดไปปะอ้าว ไปจริง <laughs> โอเค อ่ะไม่มีอะไรทำเลยอะแล้วเราไปดูหน้าประตูดีกว่า เอ้ย แมรี่ออกไปแล้วอะจะยิงก็จะไงดู ไม่เอาดีกว่า ไม่ยิงดีกว่า ไปละ ไปดูข้างหน้าประตูดีกว่า เขาเป็นยังไงกันบ้าง เอาโอ้โห โอ้โห เกชา หนูสู้ไม่ถอยมากลูก โอ้โห จังหวะนี้ฮะ โอ้ เดี๋ยวนะ นั่นมันปืนไม่ใช่หรอนะโอ้โห <laughs> เกชา โอ้ ไหน เราดูฮะ อันนี้ ระหว่างเกชากับเซอร์ทั้งเท่าไหร่เนี่ย เออห้าคนเหรอหกคนเหรอศึกชิงนัก เออ คนเฝ้าสุสาน โอ้โห ฉายแล้วฮะ ตอนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ โอ้ โดนยิงไปแล้ว โอ้โห เกชาลูก สงสารว่ะ โอ้โห เกชากู โอ้ ตาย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  อย่า อย่าทำเกชา โอ้โห โอ้โห ใช้ไฟฝ่ายด้วย ไฟฝ่ายว่ะ โอ้โห อย่า โอ้ เกชาคือสู้ชีวิตมาก โอ้โห ตีไปห้าจังหวะนี้เกชา โอ้ ตาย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  สงสารเกชา <laughs> งั้นเดี๋ยวเราดูไปแล้วกัน เราจะไม่ เราจะไม่ เราจะไม่ยุ่งนะฮะ เราจะไม่ยุ่ง เออ เอาไงฮะจังหวะนี้ โอ้โห ฉายไฟฉายไปแล้วครับ โอ้ เกชากูสู้ชีวิตมาก โอ้โห แต่ละคน เออ ตบออกเลย <laughs> โอ้ย สงสารว่ะ อือหือ เกชาลูก สู้ชีวิตมากลูก เออ จังไง จังไง โอ้โห โอ้ย <laughs> เอาหวัดดีป๊อกแป๊ก ว่าไงลูก อือหือหวัดดีฮะเกชา สงสารน่ะ สู้ชีวิตมากเลยอ่ะ <laughs> เกชาบอก โอ้ย กูไม่ไหวแล้ว กูไม่ไหว เอากูออกไป โอ้เอายังไงสมอนสี ยังไงเรา เอาเอายังไง ยังไง ยังไง ทำไม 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 เธอทำไม เธอทำ ทำ ทำไม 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 ทำไมฮะ เกชา สู้มาก สู้ชีวิตมาก โอ้โห เป็นตาย่าน ยังไง เอ้า เออ ตบมือให้เขา นับถือในความพยายาม นับนับถือในการสู้ชีวิต เอ้า เดี๋ยวสิ เอ้า เป็นอย่างคือมาตีข่อยนะ เอ้า เดี๋ยว ขอร้องล่ะ เฮ้ย เรายังไม่ได้ทำอะไรให้เลยอ่ะ ที่เราทำ อุ้ยอุ้ยแมรี่เขามาแล้ว แมรี่เขามาแล้ว เรายังไม่ได้ทำอะไรให้เลยนะ เป็นอย่างคือเฮดคอย เฮดคอยทำไม เอ้า แมรี่เขามาแล้วว่ะ อ่ะ ไปก็ได้ ออกก็ได้ โธ่ เห็นไหม เราอุตส่าห์เป็นคนดีไม่จ่ายปืนเลยนะเว้ย แล้วทำไมเราโดนทำร้ายอ่ะ อะไรหวะ